ได้แน่ คนเราอ่ะมีเท้ากี่ข้าง
สอง
เราจำเป็นที่จะต้องมีรองเท้าเป็นร้อยคู่ไหมหนูถาม
ตะขาบมันยังมีร้อยตีเลย
อ่ะโอเคหนูเข้าใจตะขาบถึงมันจะมีร้อยตีนมันใส่ร้อยคู่ไม่ผิดแต่คนน่ะมันมีแค่สอง
มันอาจเป็นความสุขของมันมึงทนไม่ไหวมึงก็ไปยุ่งอะไรกับมัน
หนูถามอีกข้อหนึ่งค่ะคือเราอะไปอยู่กับลูก
ตอนแรกบอกมันจะไม่เล่น
คอนโดน่ะ
ไอ้เหี้ยยาวเลยที
มันไม่ใหญ่มากแล้วผัวหนูอะหนูก็ให้ตู้รองเท้าใหญ่มากเลยฝั่งแต่หนูลูกที่เลี้ยงอยู่กัน6 คนแชร์ตู้รองเท้ากันอยู่แต่ตอนนี้คอนโดหนูอะเหมือนโรงเกลือ รองเท้าแม่งเต็มไปหมด
มึงก็ออกไปทั้งครอบครัวแล้วเอารองเท้ามันไว้ แค่นั้นแหละง่ายๆมึงกินมากถ้ามึงอยู่ข้างในเดี๋ยวมึงก็ต้องทุบมึงต้องเห็นรองเท้ามันอีก
โอเค
มึงออกไปเลยไปอยู่ห้องเล็กหน่อยก็ได้
ก็คือว่าให้หนูอ่ะออกไปเลยใช่ไหม
แล้วเอารองเท้ามันไว้
อ๋อแล้วถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์ถ้าสมมติว่าหนูให้ผัวหนูออกไปพร้อมรองเท้ามันได้ไหมคะ
มึงมีเงินติดไปให้มันปะล่ะ
มีบ้านให้หลังหนึ่งค่ะแล้วก็มีรถให้คันหนึ่งแล้วก็มีเงินให้ก้อนหนึ่ง อาจารย์ว่ามันจะไปไหมคะ
มันไปอยู่แล้วมันไปอยู่แล้ว
โอเคค่ะอาจารย์ถ้างั้นวันนี้ มึงได้แน่ๆได้แน่ๆ